เพลงนะครับ เป็นความชื่นชมยินดีนะครับที่เราได้ยินเสียงเพลงนี้ทำให้เรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าในวันที่ดีๆนะครับขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับเสียงเพลงนะครับ แล้วก็เวลาต่อไปครับจะเป็นการข่าวแสดงความยินดีนะครับ จะมีสามท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกนะครับจะเป็นศาสนาจารย์สมใจเชษฐพยัคฆ์นะครับ ศิษยาภิบาลคริสตจักรแสงสว่างนะครับ ท่านที่สองศาสนาจารย์ดรวาทะไปเด่นดีนะครับ ผู้แทนสมาพันธ์คริสตจักรฝั่งธนบุรีนะครับ และท่านที่สามคุณเป้าเศรษฐบวรนะครับ ที่ปรึกษามคณายกคริสตจักรตลาดภูนะครับ ขอเรียนเชิญทีละแต่ละท่านนะครับผม
ก่อนอื่น ในนามของคริสตจักรแสงสว่างนะคะขอแสดงความยินดีกับศาสนาจารย์ใหม่อาจารย์นิเวศนะคะแล้วก็ในนามของส่วนตัวนะคะหมกซือเมี่ยงขอแสดงความยินดีกับหมกซือเวทนะคะ น้องกับพี่นะคะก็อาจารย์นิเวศนะคะวันนี้ให้เกียรติข้าพเจ้านะคะที่เป็นผู้เล็กน้อยที่จะร่วมในพิธีสำคัญกับของท่านก็ขอขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่จะได้กล่าวถึงนะคะท่านเป็นทั้งเพื่อนผู้ร่วมรับใช้ในพระเยซูคริสต์เจ้าและเป็นเหมือนน้องชายที่รักในพระคริสต์นะคะ ข้าพเจ้ารู้จักอาจารย์นิเวศเนี่ยน่าจะจำได้นะสมัยยังวัยละอ่อนของเราทั้งคู่เนาะ ในค่ายนักเรียนนคทนะคะก็คิดดูว่าละอ่อนหรือเปล่านะคะก็รู้จักกันตั้งแต่ตรงนั้นนะคะว่าเป็น เด็กๆที่มาค่ายนะจากค่ายนักเรียนนะก็ต่อมาค่ายอนุชนภาคสิบสองนะคะแล้วก็จะเจอกันประจำ ในค่ายอนุชนภาคสิบสองข้าพเจ้าก็จะรู้จักว่าอาจารย์นิเวศก็จะมากับแก๊งหนุ่มบอยแบนด์ตลาดภูนะคะ เป็นกลุ่มหนุ่มๆที่แบบเขามีเอกลักษณ์นะคะแล้วก็ไม่ธรรมดา แต่ละคนในกลุ่มนี้ไม่ธรรมดานะคะยังจำภาพนั้นได้นะคะก็เป็นเป็นหนุ่มๆที่มีไฟ กระตือรือร้นมากในการแสวงหาที่จะรู้จักกับพระเจ้าแล้วก็เติบโตขึ้นแล้วก็หลายคนได้รับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งนะคะหลายคนในกลุ่มนี้เป็นผู้นำนะคะของคริสตจักรขององค์กรนะคะต้องบอกว่าชื่นชมขอบคุณพระเจ้าสำหรับหมกซืออัญชลีด้วยนะคะซึ่งท่านได้สร้าง กลุ่มหนุ่มๆเหล่านี้นะคะที่ได้เป็นพระพร แล้วก็จากนั้นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าณจุดที่ เราทั้งสองคนไม่คาดคิดเนาะว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้นะคะ ก็คือการรับใช้พระเจ้าเต็มเวลาด้วยกันทั้งคู่แล้วก็มาเป็นหมกซือด้วยกันทั้งคู่ด้วยจริงๆข้าพเจ้าก็ไม่เคยคิดนะคะว่าจะมาถึงจุดนี้นะไม่รู้อาจารย์นิเวศคิดหรือเปล่านะตอนเด็กๆเนาะ <laughs> แต่พระเจ้าก็ทรงมีแผนการนะคะในการอนุญาตในการทรงเลือกทรงเรียกของเราในเส้นทางนี้จากนะคะ เด็กหนุ่มคนหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้าพเจ้าได้รู้จักอาจารย์นิเวศมากขึ้นเพราะว่าพี่สาวนะคะของอาจารย์นิเวศก็คือเราซื้อหยกตานะก็เป็นสมาชิกที่คริสตจักรแสงสว่างด้วยก็จะได้เจอกันอยู่เรื่อยแล้วต่อมาเมื่ออาจารย์นิเวศเนี่ยเข้ามารับใช้พระเจ้านะคะแล้วข้าพเจ้าก็เข้ามารับใช้พระเจ้าเต็มเวลาเราก็ได้มีส่วนนะคะร่วมกันในการทำงานรับใช้พระเจ้ามากขึ้นโดยเฉพาะในช่วงหลังก็คืองานของศิษยาภิบาลสัมพันธ์นะคะเป็นเวลาหลายปีที่ เป็นกรรมการของคณะกรรมการศิษยาสัมพันธ์ของคริสตจักรในเขตของเราแล้วพระเจ้าก็ ให้ข้าพเจ้าได้มองเห็นนะคะอาจารย์นิเวศที่เป็นผู้รับใช้หนุ่มที่มีความตั้งใจอย่างสูงในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะที่ไหนมีอาจารย์นิเวศที่นั่นก็จะมีความคึกคักไม่มีความเงียบเหงานะคะท่านก็จะมี อะไรเยอะแยะมากมายที่มานำเสนอกับเรานะคะและในขณะเดียวกันก็ได้เห็นภาพที่ท่านได้นำคริสตจักรเอกชัยนะคะท่านเป็นผู้รับใช้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหัวใจแห่งการสอนพระวจนะของพระเจ้าแต่ที่ประทับใจมากที่สุดและไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือได้เห็นนะคะหัวใจแห่งการห่วงใยที่ท่านมีต่อผู้คนที่อยู่รอบตัวก็คือพี่น้องในชุมชนถ้าพี่น้องได้ติดตามอาจารย์นิเวศจะรู้นะคะท่านเป็นเจ้าพ่อพันธกิจกล้วยปิ้ง <laughs> นะคะต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะที่แบบว่าทำให้เราเห็นว่าท่านห่วงใยนะคะพี่น้องในชุมชนจริงๆตั้งแต่เด็กเล็กๆนะคะจนจนถึงผู้ใหญ่ผู้อาวุโส ผู้พิการนะคะผู้คนที่ยากไร้ที่อยู่ในสังคมท่านมีเท้าของท่านที่เดินไปหาผู้คนเหล่านั้นด้วยความรักด้วยความห่วงใยนำหลายสิ่งหลายอย่างนะคะนำพระพรและที่สำคัญก็คือนำข่าวประเสริฐไปถึงผู้คนเหล่านี้นะคะและด้วยเหตุนี้เองคงจะไม่มีพระคำข้อไหนนะคะที่ข้าพเจ้าอยากจะยืนยันและก็อยากจะ ให้อาจารย์นิเวศได้มั่นใจตรงนี้ก็คือ ในโรมบทที่สิบข้อสิบห้าที่นะคะกล่าวไว้ว่าเท้าของผู้นำข่าวดีก็ช่างงามจริงหนอนะคะพี่น้องคะเท้าเนี่ยปกติเป็นสิ่งที่ต่ำต้อยใช่ไหมคะ แล้วก็ อยู่เบื้องล่างอาจจะดูเหมือนเป็นอวัยวะที่ไม่ค่อยสำคัญแล้วก็ต้องไปคลุกกับสิ่งที่สกปรกนะคะแล้วก็หลายคนก็บอกว่าอืมอย่ายกเท้าขึ้นมานะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต่ำต้อยแต่พระวจนะของพระเจ้าได้ยกพระคำข้อนี้ที่ชี้ให้เห็นว่า เท้าของผู้นำข่าวดีนั้นงดงามมาก พระคำของพระเจ้าหรือพระเจ้ากำลังตรัสบอกกับเราว่าพระองค์ทรงให้เกียรติและพระองค์ทรงให้คุณค่านะคะ กับการรับใช้พระเจ้าและโดยเฉพาะการนำข่าวดีอาจารย์นิเวศนั้น ได้ รับใช้พระเจ้าด้วยการนำข่าวดีไปถึงผู้คนในชุมชนด้วยความรักความห่วงใยและดังนั้นขอให้อาจารย์มั่นใจนะคะว่า ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเห็น คุณค่าและเห็นเกียรติไม่ใช่โดยตำแหน่งหน้าที่แต่โดยเกียรติที่พระเจ้าทรงให้กับท่านนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างยิ่งในอนาคตแม้ว่าเท้าคู่นี้อาจจะถูกเหยียบย่ำอาจจะถูกความไม่เข้าใจอาจจะถูกดูถูกหรือไม่ว่าโดยเหตุใดๆที่มากระทบจิตใจขอให้ระลึกถึงว่าพระเจ้าทรงเห็นคุณค่าและพระองค์ทรงนับว่าสิ่งที่ท่านทำนั้นเป็นเกียรติและมีความงดงามในสายพระเนตรของพระองค์ขอให้มุ่งมั่นต่อไปนะคะจริงๆแล้วข้าพเจ้ากับอาจารย์นิเวศเป็นเหมือนพี่น้องในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและกล้าพูดได้ว่าเราเกื้อกูลกันมาตลอดสิ่งใดที่ข้าพเจ้าขออาจารย์นิเวศไม่เคยไม่ได้รับและสิ่งใดที่อาจารย์นิเวศขอจากอาจารย์เจเมียงคนนี้ก็ตอบสนองนะคะด้วยความรักและด้วยความห่วงใยมาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอเป็นกำลังใจนะคะวันนี้ด้วยความชื่นชมยินดีอย่างยิ่งและเราก็จะร่วมกันนะคะในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยกันต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรท่านและรวมทั้งอาจารย์นิพาด้วยนะคะคู่อุปถัมภ์ที่จะต้องเดินไปเคียงข้างกันในฐานะที่ข้าพเจ้าเป็นศาสนาจารย์หญิงขอบอกกับอาจารย์นิเวศด้วยว่าเมื่อท่านรับตำแหน่งหรือรับงานที่มากขึ้นแล้วอย่าละเลยเวลาคุณภาพกับภรรยาต้องดูแลจิตใจภรรยาเอาใจใส่ภรรยาให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะก็ขอให้ทั้งสองท่านรับพระพรในการปฏิบัติรับใช้ด้วยกันต่อไปขอบคุณ
ก็ขอบ <coughs> ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสมาเป็นเกียรติในฐานะที่เป็นผู้แทนสมาพันธ์ฝั่งธนนะครับ ในครั้งที่ผ่านมาได้มีโอกาสกล่าวแสดงความยินดีในงานของอาจารย์แอลน้องหมอกซือแอล แล้วก็ผมก็เตรียมยาวเลยทีนี้ท่านประธานภาคหนึ่งดรพิเดชพูดสั้น ผมก็เลยไปต่อไม่ได้ ช็อตฟิล ผมก็เลยมาครั้งนี้ผมก็เลยต้องเตรียมสั้นๆทีนี้หมอกซื้อเมี่ยงก็พูดยาวผมก็จะไปยังไงต่อดี <laughs> เพราะนั้นถ้ามีงานครั้งที่สามเชิญนะบอกผมด้วยว่าใครจะพูดยาวพูดสั้น <laughs> ผมจะได้เตรียมได้ ครับก็ผมได้เตรียมพระคำของพระเจ้าในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าข้อที่สี่นะครับ อยากจะฝากพระวจนะของพระเจ้านี้ให้กับอาจารย์ว่า เพราะพระยาเวห์ทรงเลือกยาโคบไว้สำหรับพระองค์ ทรงเลือกอิสราเอลไว้เป็นสิ่งที่ล้ำค่าของพระองค์ พระเจ้าเลือกอาจารย์ไว้สำหรับพระองค์ เพื่อการงานของพระองค์ และพระเจ้าทรงเลือกอาจารย์ไว้เพื่อจะเป็นหมกซือที่จะดูแลคริสตจักรเอกชัยแบปติสต์แห่งนี้ จากประวัติที่อาจารย์รับใช้มา สามสิบ ปี ไม่ได้น้อยเลยในการที่อภิบาลคริสตจักรที่นี่ แล้วก็กว่าที่จะได้เป็นหมอกซือวันนี้เรามีโอกาสคุยกันหลังไมค์หลายรอบ <laughs> ไม่ไม่ได้ง่ายนะครับ ไม่ได้ง่าย แล้วก็แต่ว่าวันนี้มาถึงแล้วก็ขอพระเจ้าที่ทรงโปรดอวยพระพร แล้วก็ปกติเมื่อเวลาที่สามีได้รับเป็นหมกซืออยู่ใช่ไหมครับ เราก็จะให้เกียรติภรรยาว่าหมกซือเนี้ยด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนก็จะร่วมกันปรนนิบัติรับใช้ เพราะฉะนั้นในนามของสมาพันธ์คริสตจักรฝั่งธน เราจะอยู่เคียงข้างกันในการรับใช้พระเจ้าด้วยการขอพระเจ้าพระพรนะครับ
ครับ ฮัลโหลครับ ก็มีแต่อาจารย์มาแสดงความยินดีนะผมหลงมาได้ไงไม่รู้ <laughs> นะครับ ก็มีซื่อแจ้นะ ผมก็เป็นอาเฮีย คนหนึ่งแล้วกันนะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มากล่าวแสดงความยินดีกับคริสตจักร เอกชัยนะครับ ที่จะได้มี ศาสนาจารย์นะครับก็คืออาจารย์นิเวศ ในการรับสถาปนาในวันนี้คริสตจักร แบปติสต์นะครับการสถาปนาอาจารย์นั้นไม่ใช่ศาสนาจารย์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่า ต้องใช้ระยะเวลาที่จะแสดง นะผลงานนะครับต้องใช้เวลายาวนานที่จะ อยู่กับคริสตจักรจนสมาชิกคริสตจักรเนี่ย ยอมรับนะครับ ต้องทุ่มเทรับใช้พระเจ้ากับพี่น้องยาวนานนี่แหละ ในสมัชชาของคริสตจักรเองก็ยอมรับเป็นเอกฉันท์นะครับเป็นเอกฉันท์ถึงจะได้สถาปนาได้นะครับถ้า ในสมาชิกคริสตจักรไม่ได้เอกฉันท์ว่าจะให้เกียรติอาจารย์อย่างนั้นก็ แม้ว่าอาจารย์จะสอบอะไรที่ไหนได้เราก็คงไม่ได้เป็นศาสนาจารย์นะครับนะครับ ผมรู้จักกับอาจารย์นิเวศมานานมากนะ แต่ตั้งแต่ยังใส่ขาสั้นอยู่แล้วนะ โอเค อาจารย์นิเวศเป็นคนที่ขยันนะครับเป็นเด็กที่ฉลาดนะมีหัวการค้าตั้งแต่เล็กๆนะครับ ทำงานคล่อง เอ่อเป็นคนชอบเรียนรู้นะรู้รู้เป็นพหูสูตรเลยแหละนะ ท่านเป็นคนที่ รักครอบครัวแล้วก็รักภรรยาด้วยนะ เมื่อใหม่ๆเหมือนกับว่าเรียนรู้ตอนนั้นเหมือนกับมีปัญหานิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็โอ้โหผมรู้สึกว่า ท่านรักภรรยามากนะครับสังเกตภรรยายิ้มก็ใช้ได้ละนะ นะ ผมไม่ได้พูดเสียงดังไปเนาะ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณพระเจ้านะครับอาจารย์นิเวศมาถึงจุดนี้ และเมื่อมาถึงจุดนี้นะครับผมก็ อยากจะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ท่านเข้ามาพี่น้องเห็นที่หน้าโบสถ์มีเก้าอี้สองตัวไหมครับ นะ เพราะผมก็คิดตั้งนานว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมีเก้าอี้สองตัวอยู่ตรงนั้นนะครับ เมื่อเมื่อมาเข้ามาข้างในก็โอ้ดอกไม้เยอะแยะเลยนะก็แสดงว่าเป็นงานมงคลนะ เป็นงานมงคล แท้จริงก็เป็นงานมงคลนะครับเป็นงานมงคลของคริสตจักรกับอาจารย์นิเวศนะครับ นะผมก็มาร่วมงานมงคลนะครับ ผมก็อยากจะหนุนใจอยากจะเตือนคริสตจักรเอกชัยกับเตือนอาจารย์นิเวศว่า ท่านทั้งสองจงจำความภูมิใจความชื่นชมยินดีในวันนี้ไว้ให้ดี เนาะ อ่าท่าน เอ่อ อนาคตนะที่จะเดินไปด้วยกันนั้นเนาะ หากมีอะไรที่หนักนิดเบาหน่อยนะก็ต้องพยุงกันไปเนาะ นะ ท่าน หมายจะบอกว่าท่านทั้งสองก็ยังไงอยู่นะ <laughs> นะเพราะว่าก็อยากเตือนอาจารย์นิเวศหน่อยนะครับบางทีท่านท่านเป็นคนทำงานเร็วนะคิดแล้วก็รีบทำคิดแล้วก็ทำบางทีทิ้งภรรยาไว้ที่บ้านนะนะ อันนี้อยากจะบอกว่าทิ้งคริสตจักรอยู่ข้างหลัง ก็ไม่เหมาะนะครับ ทำอะไรก็พาคริสตจักรไปด้วยคริสตจักรก็ต้อง support อาจารย์นะครับนะอาจารย์ นำนะเราก็ช่วยกันออกแรงนะครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับต้องให้เกียรติอาจารย์นะครับ แล้วก็ต้องภูมิใจในตัวของอาจารย์ด้วยเหมือนกับเรา ชาวตลาดพลูนะเราก็ ภูมิใจในหมกซือของเราอ่ะนะ หมกซือของเราเวลาไปไหนนะก็จะพาชื่อคริสตจักรของตลาดพลูไปด้วยนะ แล้วก็ คริสตจักรตลาดพลูเมื่อคนพูดถึงคริสตจักรตลาดพลูก็คิดถึงหมกซือเมื่อคุณพูดถึงหมกซือก็คิดถึงคริสตจักรตลาดพลูนะครับขอให้เอกชัยก็เป็นแบบนั้นนะครับก็ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับที่ ความตั้งใจสิ่งเหล่า ความตั้งใจที่จะทำ ต่อไป นั้นนะประสบผลสำเร็จเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้านะขอให้เราจำ โดยเพราะนะพี่น้องเอกชัยนะจำแม่นๆนะ เพราะมีวันนี้เพราะว่าท่าน เป็นมติเอกฉันท์ของพวกท่านเนาะอาจารย์นิเวศจำแม่นๆนะ นะก็สอง สองฝ่าย ร่วมกัน นะ จึงเกิดวันนี้ได้ นะ ขอพระเจ้านำทั้งสองฝ่ายเกิดผลและเป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้า เจ้าอวยพรครับ